สวัสดีครับ พบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับวันนี้ก็ อยู่ที่ บ้านนะครับ อยู่ที่หลังบ้านนะครับ ก็มีกะเพรานะครับ กะเพราแบบนี้มันมันมันออกดอกแล้วนะครับ ทีเนี้ย ถ้ามันออกดอกแล้วมันจะทำให้ต้นแก่ตายนะครับ ทีเนี้ยเราจะมาแกล้งกะเพราให้มันอยู่ แบบนานๆนะครับ โดยวิธีการ ตัดดอกเขาออกเนี่ยครับนี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าเป็นวิธีการแกล้งกะเพรานะครับอ่า วิธีนี้หลายคนก็อาจจะรู้รู้อยู่แล้วนะครับว่า ต้องทำแบบนี้นะครับ แต่ของผมก็ มาทำแล้วก็จะเอากะเพราเนี่ยนะครับ ไป ผัดกะเพรานะครับ เป็นเมนู กะเพราหอยเชอรี่นะครับ วันนี้ นี่ครับก็ตัดไปเลยนะครับนี่ครับไม่ให้มีดอกนะครับ ทั้งต้นนะครับ ไอ้ตัวนี้กะเพราตัวนี้ก็เป็นกะเพรากิ่งตอนนะครับก็ไม่ใช่กิ่งตอนครับ เป็นกิ่งชำ กิ่งชำที่เราซื้อกะเพราจากตลาดมาเนี่ยครับแล้วก็ดูกิ่งที่มันแข็งแรงแล้วก็มาปักเนี่ยครับเห็นไหมครับ ผมก็มาปักปักปักไว้หลายต้นนะครับ แล้วก็มันเริ่มออกดอกแล้วเราก็มาทำวิธีการแกล้งเขานะครับเนี่ยครับต้นเขายาวก็ตัดออกนะครับเหมือนกับการตัดแต่งกิ่งนะครับ มันก็จะทำให้กะเพราเนี่ยแตกออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้กินกะเพราเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเมนูวันนี้นะครับก็จะเป็นอ่า เมนู ผัดกะเพราหอยเชอรี่กันเลยนะครับ นะครับหลังจากที่เราได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ ก็เป็น หอยเชอรี่นะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดพริก กระชาย แล้วก็กะเพราต้นหอมนะครับ ส่วนดอกที่เป็นเมล็ดก็เอาไปโรยตามพื้นดินนะครับ ให้เขาเกิดใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็ ตั้งกระทะนะครับ ผัดพริกแกงนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมไปเรื่อยๆนะครับ เอ่ออันนี้ก็ใส่ ใบ มะกรูดพริกแล้วก็กระชายลงไปนะครับ ก็จะเป็นสูตรการผัดอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่า หอยเชอรี่ของเรานั้นสุกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้มมาแล้ว นี่ครับก็ใส่ไปเลยครับหอยเชอรี่นะครับ ที่ต้มสุกมาแล้วนะครับ ก็มีขายทั่วไปนะครับ หอยเชอรี่ทุกวันนี้ก็มีเยอะนะครับ เป็นหอยตลาดเป็น ตามที่แม่ค้าเขาแกะมานะครับ นะครับก็ใส่ซอสนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ น้ำปลา
น้ำมันหอย น้ำตาลนะครับ เสร็จแล้วก็เร่งไฟนิดนึงเอาผัดให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะครับ ดูสีสันสิครับ อ่า น่ากินเลยนะครับเนี่ย มีความเผ็ดของพริก สดแล้วก็พริกแกงนะครับ จะมีความหอมออกมานะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ เพื่อให้น้ำขลุกขลิกนิดนึงนะครับ เมนูนี้จะเป็นเมนู ผัดหอยเชอรี่นะครับ ใส่ใบกะเพรานะครับ กะเพราก็เป็นกะเพรากิ่งชำของเรานี่แหละครับ ก็ เราเด็ดใบเสร็จแล้วเราก็เอากิ่งไปปักลงดินนะครับ แล้วเขาก็จะเกิด รากแล้วก็แตกใบออกมาใหม่นะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เรา ทำกันแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปหาต้นมาปลูกใหม่นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วสุกแล้วก็ ใส่กะเพรานะครับ กะเพรากับต้นหอมนะครับ เนี่ย จะเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนของกะเพราเข้าไปอีกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากันนะครับ กะเพราเขา สุก ต้นหอมสุก แป๊บเดียวนะครับ ไม่ต้องนานเพราะว่ากะเพราเขา สุกไวนะครับ
สวนสนุกเคลื่อนที่ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนำเข้าจากอิตาลีและเยอรมันโดยสยามคาร์นิวัลฟันแฟร์มาให้พวกเราได้พบกับความสนุกตื่นตาตื่นใจและความยิ่งใหญ่ของชิงช้าสวรรค์ยักษ์สูงทะลุตึกสิบ
เร่งไฟอีกนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ สุกแล้ว ตักใส่จานนะครับ พร้อมกับไข่ดาวและไข่เจียวอย่างละฟองนะครับ ราดไปเลยบนข้าวไรซ์เบอร์รี่สีแดงสวยๆนะครับ เป็นข้าวสุขภาพนะครับ เมนูแบบนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพได้นะครับ เพราะว่ามีเครื่องสมุนไพรเยอะนะครับ อาหารไทยนี่มีเสน่ห์ตรงที่ว่าสมุนไพรเยอะนะครับ
เอาละเยอะโพด
ก็จะมีความกรุบกรอบของเนื้อหอยเชอรี่ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับ พร้อมเสิร์ฟไปขึ้นโต๊ะกันเลย
นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเอ่อเป็นกะเพราหอยเชอรี่นะครับที่ เราเก็บกะเพราจากกิ่งที่เราปักชำไว้นะครับแล้วก็มาทำเป็น ผัดเผ็ดกะเพราหอยเชอรี่นะครับนี่ครับก็ใส่กันกับไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาวนะครับมาชิมกันเลยดีกว่า ไม่ต้อง ลีลา ครับ อืม อร่อยดีฮะจัดจ้านดีครับ มีความหอมของอ่าหอยเชอรี่มันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กะเพรา กับเครื่องผัด นี่ครับเป็นหอยเชอรี่ตัวใหญ่ครับนะครับ อืม ถ้าเป็นนะพ่อก็ <coughs> พริกน้ำปลาครับ เพิ่มพริกน้ำปลาไปนิดนึงอืม อืม เผ็ดร้อนเลยนะครับเมนูนี้ กะเพรา เผ็ดออกเผ็ดร้อนแล้วก็พริก มีกระชายนะครับ อืม เผ็ดน้ำพอเพิ่มพริกน้ำปลาเข้าไปอีก อืม นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูนี้นะครับ มีความเผ็ดร้อนนะครับเผ็ดร้อนของกะเพราแล้วก็พริกแกงนะครับมันจะมีความหอม คือพริกแกงก็มีความเผ็ดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่พริกพริกซอยเข้าไปแล้วก็กะเพรา แล้วก็มีกระชาย อันนี้ก็จะเพิ่มความเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็อร่อยนะครับเมนูนี้ก็ เป็นเมนูผัดกะเพราหอยเชอรี่นะครับ กินกับไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาวนะครับอร่อยเข้ากันได้กันเป็นอย่างดีนะครับก็ ฝากนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรด้วยนะครับก็คลิปนี้ <coughs> เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เรา ทำขึ้นมานะครับเป็นเมนูอาหารที่ว่าทำง่ายๆทำกันกินกันในบ้านแล้วก็ ทำแบบไม่ยากนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรหรือวัตถุดิบอะไรเดี๋ยวฝากติดตามช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ